สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kangram นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว pcx หนึ่งหกศูนย์ สองพันยี่สิบสาม ทั้งทาง on-road และ off-road นะครับ เรามาเปิดกันที่ off-road เลยครับทุกคน
Feel the beat. D J Janelle.
ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะครับ ถือว่าขี่ในความเร็วสี่สิบ ห้าสิบได้เลยในทางลูกรังที่เป็นหินนะครับ พูดเสียงดังหรือเปล่า เรามาลองกันทางทุ่งนาก่อนเลยครับ นี่ก็คือทางลูกรังคือลูกรังจริงๆเลยนะครับลูกรังเลย อยู่ทุ่งนาเลยครับ สบายเลยนี่สบาย ขี่ทดสอบตอนเย็นนะฮะ โอ้ อากาศดีเลย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ อัตราเร่งยังดีครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ เร็วแรงกว่าเดิมครับติดขึ้นกว่าเดิมครับถ้าใครรู้สึกว่ารถไม่ถูก แล้วก็ก็อาจจะมีปัญหาหลายอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของรถใหม่ก็อาจจะยัง ไม่เข้าใจรถ อาจจะอัปเกรดมาจากเวฟหรือว่า คลิกนะครับ อย่างผมนี่ผมอัปเกรดมาจากคลิกนะครับก่อนที่จะมา pcx แล้วก็ไปเป็นนินจาสี่ร้อย เจ้า pcx สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้เนี่ยถือว่าขับสบายเลยครับ คุมไม่ดีเนี่ยนะครับ โค้ง ยางเล่นยางก็ ใกล้จะหมดละ ใช้อัพที่หนึ่งนะแต่ถือว่าได้ดีครับ การที่เลือก เอ่ออย่างหนึ่งนะครับถ้าอยากให้รถนุ่มหรือว่าไม่นุ่มก็มันอยู่ที่การเลือกยางด้วยนะครับ บางคนเอาไปใส่ยางเล็กมันก็ ไม่มีทางที่มันจะให้ความรู้สึกนุ่มได้ครับ โอ้ธรรมชาติเนี่ยมันสวยจริงๆเลยนะ อีกไม่นานแต่ว่าต้องกลับไปชลบุรีคืนละ ความเร็วไม่ต่ำกว่าสี่สิบนะครับที่ผมใช้ทดลองในทางลูกรังนี้ โอเคเลยครับ เนี่ยครับนิ่งเลยครับทุกคนเห็นเลยว่านี่ผม ผมใช้โทรศัพท์ Android ในการอัดคลิปวิดีโอนะ การสั่นคือแบบว่า กากโคตรเลยนะ ผมก็ดูดิ นุ่มมากไม่ค่อยกระเด้งอะไรเลย นี่ครับทางหินลูกรังใหม่เลย เราได้มาทดลองกันเลย ทางหินนี่ก็ประมาณสักสองกิโลได้นะครับโอ้โหทางหินนี่จะใช้ความเร็วมากไม่ได้นะ เดี๋ยวผมยังต้องลงไปให้ดู
Put your hands up, feel the beat of D J Janelle Sagano Remix.
บรรยากาศดีๆครับทุ่งนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ความเร็ว แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยโอเค เรา คือนักแต่เปลืองใส่แล้วก็เรา ขับไปเยอะได้ ได้เด็ดเลยครับ นะครับก็จะลองสายตามาไปดูเลย วัวนะฮะ ระบบไฟต่างๆไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่มีปัญหาเลย โอเคปัญหาแค่ โอลิโอลิมันตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่ ทางชนบทสบายเลยนะครับจริงๆผมจะไปทางแต่ว่า ทางดำเลยไม่ได้ เพราะว่ามันคนออกนะครับก็เลยจะมาทางที่ว่าจะไม่ค่อยเดิน รถลงแต่ว่าถือว่าดีเลย นี้เราก็อยู่ทางดำกันแล้วนะครับ
Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch, ain't no shit top. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
ปกติผมก็จะมาวิ่ง ในเกม จะเลี้ยวไม่ได้นะจะเลี้ยวไม่เลี้ยวนะ จะเลี้ยวไหมอ่ะอย่าให้ไม่เลี้ยว ไป
Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
ไม่ใช่เรื่องดีนะ